เฮ้ยใครอะใครอะ
ใช่อ่ะ
ทำไมมันมันเหมือนโมนึกถึงไอเนี่ยไอ หลอดกลมๆที่แบบว่าเอาไว้เลี้ยงเด็กอะ
หลอดกลมๆที่เอาไว้เลี้ยงเด็ก
ห้องทดลองที่เลี้ยงเด็กอะเยอะๆ แล้วก็ขยับ เด็กเพิ่งคลอดอะ
เปิดใช้งาน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้มันห้อง boss หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
สมาห้องสี่เหลี่ยมๆไม่มี monster ไม่มีอะไรสักอย่าง
นั่นน่ะสิ แลดูเหมือน boss มากเลยทุกคน นี่นี่เราจะกลับไปสู่ลูปไอ้นี่เหรอวะไอ้ผู้ช่วยผู้จัดการอ่ะ
ไม่มีเพียงแค่
มันมาแล้วมันเอาจริงแล้วไงแต่เนี้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
<laughs> ตัวใครตัวมันอ่ะ
เอ้าแต่นี่เขา โมไม่ยังไม่ได้โดนเลยไอ้นั่นอะไอ้เลเซอร์มันอะ
มันควรจะเป็น boss อะไรได้อะที่แบบเนี้ยถ้าไม่ใช่ผู้ช่วยผู้จัดการแบบแนวแบบผู้ช่วยผู้จัดการอ่ะ
มันจะเอาก่อนเลยไหมล่ะเปิดแม่งเลยกลัวอะไรอะ
เอ้ยเดี๋ยวดิ
แล้วเราเคยกลัวที่ไหนอะ
Bravo, bravo. So the lab rats have finally reached the end of the maze.
ฮะ ชเมคเตอร์นายนี่มัน
In conclusion,
ได้ข้อสรุปแล้ว
all that remains is to take out the trash.
ที่ เหลือก็แค่ จัดการกับพวกขยะ
Farewell,
ลาขาดกัน ทีโจชั่ว
my little. Stay right there, and this will all be over before you know it.
โอ้ยเอ้ยอะไร
ผู้อำนวยการสแมกเตอร์เอามาเป็นแบบเนี้ย
ช่วยผู้จัดการเหรอ
แพ้อะไรเนี่ย เอ้ยแพ้ทุบกับเปรี้ยวคุณ
โอ้ย อีแพ้ทุบกับเปรี้ยวเหรออ่ะพอดีเลย
ใช่ ผู้ช่วยผู้จัดการ
ไออันนี้ผู้จัดการเปล่า
อันนี้ผู้จัดการอันนี้ไม่ใช่ผู้ช่วย
เฮ้ยระเบิด
ก็มาดิไม่เหมือนตอนเราสู้กับผู้ช่วยนะบอกให้อันนั้นอ่ะเราห้าวอันนี้เราไม่ห้าวแล้วเราแข็งแกร่งแล้ว
อ้าวแล้วข้าว
เราแข็งแกร่งแล้ว
ยอกมันโหด ต้ม
คุณ
เอ้า
ระวังมันต้องมีอะไรสักอย่างกระกระทืบพื้นกระทืบพื้นอย่างนี้จำได้
อะไร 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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วพระเอกโม
เฮ้ยพระเอกโมมาพระเอกโมมา
โมอยากกินอ่ะ
คุณมันกระมันกระแทกพื้นอีกแล้วคุณระวัง
โอ้ยพระเอกโมตายแล้ว เออกูอย่างอึด เลยโอ้ยโอ้จีขวาไม่ทัน ไม่มีขอบคุณครับตามมาแล้ว โอ้โหระเบิดใส่กูอีก ตั้ม มีของดรทัลลี่ด้วยปะ ดีจริง
มันไม่ติดพิษไม่ติดสถานะอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
คุณระวังมันกระแทกพื้นอีกแล้ว
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย โอ้แซมแนมว่ะมีแซมแนม
เป็นนั่น
โอ้โอ้
โอ้ย บึ้ม ระวัง
มีอะไรปะเอ้ยแซมแนมออกมา
เอ้า มันชัก ช้าจังวะ เอ้ยเอามันกัดสองรอบเปลี่ยนเลย อ้า โลเลือดบางแบบบาง อุ้ยอุ้ยโอ้โหเหมือนจะตีใครนะเมื่อกี้เหมือนจะตีผิดคนนะขวัญเสียเลย คุณล้มรอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
โอ้
เออ แทงแทงให้หน่อย ขอบคุณครับ ครับ
เอ้ยมันสีส้มอ่ะ
มึงไม่สู้ได้ไหมตัวนั้น
ได้ได้
โอ้ย โอ้ยโอ้โห
มะนาวหมดมะนาวหมด
กัดปึ๊กกัดปัก ขอโทษครับ
ติดพิษติดพิษอุ้ย
เอออะไรอะไรอะไร
โอ้ยสตันไม่นะ
มันคือไอ้เปรี้ยวนี่หว่า โอ้เลเซอร์เปรี้ยว คน โอ้โอ้โห
อุ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
ไม่เกมมันบังคับให้แพ้ อ่ะ
ไม่หรอ
เพื่อนครับ
จริงเหรอ ปาก
เอ้ามาถึงมานาก็หมดเลย
โอ้ยโอ้โห มาถึงก็เลือดลดมาถึงก็ล้มเลย
คุณลงได้ไงอยู่ตั้งไกล
นั่นดิงง โอ้ยโมตีแรง มา มาแล้วจุดแรกโมโนมือโมโนเศร้าอ่ะเอ้า เอ้า โอ้ยโมโนโมโนต้องหลบแล้วโมโนต้องตื่นแล้วโมโน
ฮิวก่อนฮิวฮิวก่อน
โมโนต้องตื่นแล้วโมโนต้องตื่นแล้ว ตื่นแล้ว อย่าหลับอย่าหลับโมโนอย่าหลับ อย่าหลับโมโนอย่าหลับ
โอ้ยจะเยอะไปไหนเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวปัญหามาแล้ว
ตายแรงมาก
ทำไมก็ได้ให้เคลียร์แมงมุมให้เร็วที่สุดอ่ะ
หมดเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว ตัวอะไรครับเนี่ย
ระเบิด โอ้ย
ตัวแซมแลม ไม่ใช่สิ ผู้อำนวยการชแมคเตอร์
โอ้ย ทำ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโอ้โห
โอ้
กูกำลังตีมอนอยู่ เปี้ยง โอ้ยมันเป็นได้ ระวังนะ ระเบิด ดำ
Get up, Allie!
เฮ้ยขอบคุณครับ มาแล้ว
อะไรมาโอ้
โอ้โหมึงหันตามแบบสามร้อยหกสิบห้าองศาล้านพิกเซล โมโนล้มแบบ สามหมื่นครั้งแต่ก็ damage เยอะอยู่
ใช่โมโนเป็น assassin ไง
ตื่นมาใช้ skill เดียวแล้วก็ตายอ่ะ
โอ้ นี่ไม่อันอันโหเกือบเกือบไป ตอนมันกระแทกมันมีสีบอกอยู่นี่ว่ามันจะมันจะเรียกอะไรออกมา
อืมใช่ใช่ โอ้ย
โห
เบิ่มโอ้โห ยังโดนอีก ปัก ปัก เอ้ยโอ้โหมันกันไม่ได้
ขอบคุณครับ เลเซอร์
ตายไปแล้ว
ระวัง
ระเบิดน่าเกลียดมาก โอ้
ไปไกลแล้วอ่ะ ใจเย็นใจเย็นแป๊บเดียวเนี่ยจะสู้มันได้แล้ว เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
ระเบิดระเบิดต่ำโอ้โหระเบิดแบบยัดอะ
จะสามารถเปงได้เมื่อกี้เลยไม่โดน damage เลย
แล้วมันติดเอฟเฟกต์ด้วยเหรอ ระเบิดต่ำ
อะไรอ่ะ มันเรียกแต่เลเซอร์อ่ะ
โอ้ย ต้องรอมันเหลือ น้อยกว่านี้น่าจะ มาแล้ว
เฟสสุดท้ายมั้งเฮ้ยไอ้นี่ก็มาเอาดิ
เฮ้ย
เอามันเอามันแมนโอ้โหแมนกูโดนโดนจีโอ้
เออตีมอนไป สวยแมนสวย
แมนไปแล้ว
มออยู่คนละมุมดีกว่าน่าจะสวยกว่า เอ้ยจุ๋มโอเค จุ๋มไม่มาไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ยโดน
อุ้ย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 
โอ้
โดนแมงมุมด้วย
โอเค โอ้โห
แล้วก็โอเคเท่าไหร่
มอนมา ไอ้ฟ้ามา
คุณระวังเอาผมนึกว่าคุณดาวน่ะ
เอ้ยดาวแล้วแหละ เราจะตีมอนมันหมุนรอบตัวพี่ต้าเลยเมื่อกี้ โอ้โหยัดเลย ใส่เสียจ้า จะมา เก่งมากก็จะมาเก่งมาก เดี๋ยวเลย ต่ำ
ตายมอน
สวยสวย ปักปัก โอ้โห double โดน double อะ ระเบิด เออไม่ไม่ทีมนี่ว่ะโทษที
สู้ๆครับได้ครับ
โอ้โมโนล้มแบบขี้แตกขี้แตกหมด
เฮ้ยมอนมะเนี่ย
มอนมอนมอน
แต่มันจะตายแล้วนะ
มันวิ่งไปหาพิซซ่าอย่างเดียวเลยอะ อือหือ ตาย
ตัวนี้ยังอยู่ จะตายแล้ว
มันยิงลูกฟ้า
เฮ้ยมาแล้วแมนมาแล้วเฮ้ยตีตีบอสแมนก็มาเนี่ยแมน แมนจะนั่งแมนแมนนั่งทำไม เฮ้ยเอาแล้วแมนทุบทุบทุบพลังแมน ตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโมโน มันตะการมัน สวยโมโน
Finish finish
เดี๋ยวนะ เราทำได้ว่ะเงินสินบนในองค์กร skill ใหม่ <laughs> เอ้าไม่เป็นไรอ่ะ